หลังจากการใช้งานมาแล้วนะคะเพิ่งใช้ได้เป็นเดือนๆแล้วค่ะและตอนนี้ก็ยังใช้อยู่นั่นเองแกะข้อดีของเขามานะคะประมาณสามหัวข้อหลักๆข้อดีข้อแรกนะคะก็คือมีกำลังไฟ สองพันหนึ่งร้อย วัตต์นั่นเองทำให้ความแรงของเขาเนี่ยตรงเคลมที่เขาเคลมมาเลยค่ะคือแรงมากๆแล้วก็แห้งไวมากๆค่ะเพิ่งได้ทดลองเป่าดูนะคะก็คือประมาณห้านาทีเนี่ยผมมาเริ่มหมาดแล้วส่วนพอสิบนาทีเนี่ยบอกเลยว่าออกไปใช้ชีวิตได้แล้วเหมาะมากนะคะสำหรับคนที่ผมหนาแบบผึ้งหรือเป็นเช้าที่เร่งรีบนะคะต้องการเวลาเป่าผมเนี่ยไม่เกินสิบนาทีสิบสามนาทีประมาณนี้ค่ะบอกเลยไดร์ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆและอีกอย่างเลยนะคะที่ต้องพูดถึงก็คือโหมด Turbo Protect นั่นเองค่ะโหมดนี้นะทำให้ตัวนี้แตกต่างจากรุ่นอื่นมากๆเพราะว่าเขาอะควบคุมความร้อนได้ค่ะอยู่ในเจ็ดสิบห้าองศาเซลเซียสเท่านั้นเป็นจุดนะคะที่ทำให้ผมแห้งไวนั่นเองทุกคนแต่ไม่ทำร้ายโครงสร้างของผมนะคะบอกเลยว่าถึงเราจะเปิดความแรงระดับสูงสุดเนี่ยเราก็ไม่กลัวผมเสียนั่นเองอีกโหมดหนึ่งที่ต้องพูดถึงเพราะว่าไดร์ทั่วไปเนี่ยในปัจจุบันนะคะเขาก็มีกันแล้วก็คือ Ionic ตัว Ionic เนี่ยก็คือประจุลบนะคะที่ไปต่อต้านไฟฟ้าสถิตนั่นเองใครที่เป่าผมไปแล้วร้อนๆแล้วก็ผมชี้ฟูบอกเลยว่าถ้ามีโหมดนี้นะคะทุกคนจะเป่าแล้วก็ได้ผลลัพธ์ก็คือผมดูมีน้ำหนักนะคะไม่ชี้ฟูนั่นเองค่ะเพิ่งชอบโหมดนี้มากๆเพราะว่าเราสามารถแบบรวบรัดวิธีได้ไม่ต้องหนีบต่อก็คือไดร์เสร็จแล้วก็เหมือนผมตรงเลยขึ้นเงาสุดๆและอีกข้อนึงนะคะที่ซึ่งเป็นความคุ้มค่ามากๆก็คือการรับประกันนั่นเองทุกคนในคอมเมนต์เนาะเขาก็พูดกันว่าตัวนี้มันทนทานมากๆเราใช้ได้นานมากๆแต่ถ้าใครเกิดปัญหานะคะทาง Philips Thailand เนี่ยเขาก็บอกเลยว่า warranty ถึงสองปีเลยค่ะและรับประกันตามเงื่อนไขของบริษัทเลยค่ะ